รู้จักมนข.เพราะว่ามีเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านอยู่ข้างๆบ้าน สนิทกันไปกินข้าวด้วยกันรู้จักกันเขาก็เลยพูดเรื่องอยากให้ทำบุญนะคะทำบุญกับเด็กนักเรียนที่ ไม่มีทุนการศึกษาเรื่องเรียนแพทย์เนี่ย เราก็สนใจอยู่แล้วอะเพราะว่าสนใจมานานแล้วเรื่องพวกเนี้ย เมื่อก่อนแฟนไม่สบายที่รามาเราได้สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ก็เรื่องที่ว่าอย่างเหตุผลก็เรื่องที่ว่าแฟนไปอยู่โรงพยาบาลนานแล้วเขาดูแลเราดีมากเลยอะนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยมาคุยกับเราสนใจเราสนใจคนไข้มาถาม เกือบทุกวันอะถ้าเราไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลรามาเนี่ย คือได้คุยกับนักเรียนแพทย์เยอะมาก เราก็อยากให้นักเรียนแบบจบมาเป็นแพทย์นะแม้กระทั่งลูกหลานเราเราก็อยากให้เขาจบเป็นแพทย์นะ ถ้าเขามีความสามารถเรียนเก่ง ถ้าเราส่งเสริมเขาได้เราดีใจอะเราภูมิใจเราดีใจอะถ้าเขาได้จบได้อะไรเงี้ยนะในใจของเรานะ เพราะเดี๋ยวนี้เราเหมือนภาระมันก็ไม่มีอะบั้นปลายอะ เราในใจเราคิดแบบนั้น ถ้าเราได้ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลือแบบเนี้ยเราดีใจได้แบบว่าได้ส่งเสริมการเรียนหมอเรียนแพทย์อะไรเงี้ยคือเราชอบอยู่แล้วอะถ้าใครเรียนเก่งเราสนับสนุนนะเราชอบมากๆ
ธรรมดาลึกๆก็ใจชอบอยู่แล้ว แต่นี่น้องหญิงอะ น้องหญิงสิริกุลน่ะเขาชวน ก็เต็มใจเลยอะ ให้มาช่วย นักเรียนเรียนแพทย์นะไม่มีทุนอะไรเงี้ย ก็เต็มใจอะเพราะเราจะส่งลูกหลานลูกหลานก็หัวไม่ดีอะ อยากให้ ติดแพทย์อะ ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้อะไรได้เนี่ย
แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะพี่เนี่ยพี่สมบัติเนี่ย คบกัน สนิทกันนะเป็นมีส่วนร่วมด้วยกันอะไรเงี้ยก็ ใจอ่ะนึกเลยนะว่าเราปลูกส้มแบบเนี้ยบั้นปลายชีวิตเนี่ยเรามาให้อะไรเราเยอะพวกคณะแพทย์เนี่ยดูแลแฟนเราเยอะ เราอยากจะเอาเงินตัวเนี้ย ไปบริจาคที่โรงพยาบาลรามาในใจนะตอนนั้นที่คิดนะ ทีนี้บังเอิญคุณหญิงเนี่ยมาชวนเรานึกเราทำทางนี้ก็ได้ไงเรานึกอย่างเงี้ยเราก็เต็มใจความเต็มใจเลยเราก็เลยว่ามาเดือนละหมื่นกับเพื่อนเนี้ย ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเรามาเริ่มต้นแบบนี้ ถ้าต่อไปไม่แน่ต่อไปถ้าเกิดเรามีเงินเหลือมากๆเราก็อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าเราจะทำส่งเสริมนักเรียนเรียนแพทย์ต่อไปเรื่อยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่บริจาคแล้ว มีความภูมิใจมาก อยากบริจาคอ่ะ เต็มใจมากเลย <laughs>
มันคือใจเราอยากทำด้วยเนาะในใจของเราเราอยากทำด้วยตั้งแต่เริ่มที่แต่แฟนไม่สบายสมัยนั้นด้วยแล้วพอหญิงเนี่ยเราก็ได้คบกับเขาเขาดีอ่ะ เขาเป็นคนดีพูดจาก็ดีตรงไปตรงมา เรื่องหลอกลวงเละอะไรมันไม่มีไงเหตุผลที่ป้าเชื่อมั่นในมูลนิธิ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ป้าเชื่อว่ามูลนิธิคงส่งเด็กนักเรียนเรียน 100% จริงๆคือในใจเนี่ยก็เชื่อถือเต็มที่นะ 100% ในใจเราอะนะ
เราก็คิดว่าเขาเป็นลูกหลานเรา แล้วเราเนี่ยคิดว่าเป็นลูกหลานเลยอะชอบ มากๆ
อยากฝากถึงเด็กๆที่เรียนนะเนาะอยากให้เขาตั้งใจเรียน ถ้าเกิดเขาเรียนจบมาเนี่ยคือคนที่ส่งอ่ะมันมีกำลังใจอ่ะมันดีใจอ่ะมันเหมือนพ่อแม่ของเขานะ ถ้าเรารู้ว่าเขาจบมาเนี่ยเราดีใจมากๆจริงๆวันนี้อยากนึกว่าเขามาด้วย <laughs> อยากเห็นหน้านะว่าเราได้ส่งคนไหนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจริงนะ นึกว่าเขามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าก็อยากให้เขาเรียนให้จบอ่ะ ให้เขาตั้งใจเรียน คนเราส่งด้วยความเต็มใจก็อยากให้เขาเรียนเต็มใจเรียน
ก็อยากจะฝากน้องๆให้ตั้งใจเรียนขอให้เรียนให้เก่ง จะได้มาช่วยคนที่ ตกทุกข์ได้ยากอะไรเงี้ย ที่ไม่สบายหรืออะไรเนี่ย อยากจะให้เขาช่วยเหลือ
แล้วคิดว่าถ้าเกิดเราไม่อยู่แล้วเราก็อยากจะให้ลูกทำต่อไปอีกนะในใจคิดอย่างนั้นนะ
ก็นี่แหละจะสานต่อเรื่อยๆไปถ้าชีวิตป้ายังมีอยู่นะ ป้าก็จะส่งเรื่อยๆไปอ่ะ